ปาติเทสนิยะนะครับสี่สิกขาบทจบไปแล้ว สิกขาบทที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ รับของเคี้ยวจาก จากภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติใช่ไหมครับ ในละแวกบ้าน เป็นว่าในรับในวัดในอาราม ของภิกษุณีเดียรถีอะไรต่างๆนะครับสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านก็ไม่เป็นไรเน้นภิกษุนะจุดที่ยืนอยู่นะครับ กายของภิกษุต้องอยู่ในอารามภิกษุณี หรือในที่ที่ท่านอนุญาตไว้ นะครับ รับก็มีหลายที่ หรือถ้าภิกษุณีเป็นญาติก็ไม่เป็นไรนะครับ ในละแวกบ้านสำนักเดรัจฉีโรงฉัน หรือรับอย่างอื่นพวกยามกาลิกน้ำปนาสถากาลิกยาวชีวิก นี่ มีเหตุจำเป็นนิมนต์ ฉันเถิด รับจากมืออย่างนี้ก็ได้นะครับมีเหตุจำเป็น ไม่ได้รับจากมือนะครับ นี่วางไว้ แล้วก็ให้เขาประเคนอีกทีหนึ่งนะครับไอ้ตรงวางไม่ได้จากมือนะครับ จะเป็นก็คือว่าเขาประเคนกับตัว แล้วก็วางไว้ก่อนก็ขาดจากความเป็นของเขาแล้วแล้วตอนนั้นมันก็เป็นของเราใช่ไหมครับแล้วก็วางในเขานั่นแหละประเคนอีกทีหนึ่งได้นั้นรับสองขยัก ถ้าเป็นโอ้ไม่ธรรมดานะ รายละเอียด หรือรับจากสิกขมนาสามเณรสามเณรดีไม่เป็นนะครับองค์อาบัติก็มี ต้องภิกษุณีบริบูรณ์นะครับไม่ใช่ญาติรับ เอามือรับเองจากมือภิกษุณี แล้วก็เป็นยาวกาลิกนะครับข้อนี้นะ มีการคืนกินปรับต้องคืนกิน ส่วนข้อที่สองเนี่ย ภิกษุ ทายกนิมนต์ไม่ได้ตระกูลแล้วปรากฏว่าภิกษุณีเป็นผู้บงการนะครับจัดแจง ให้ถวาย อันนี้ก็ไม่ควรเหมือนกัน เดี๋ยวก็ว่า ภิกษุณีนั้น เป็นผู้บวชบริบูรณ์เหมือนกันแล้วก็ จัดแจงโภชนะห้านะครับ บงการอยู่ก็คือสั่งจัดแจง แต่ภิกษุไม่ห้ามตรงนี้ถ้าห้ามก็ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวจะเป็นจริงๆก็ต้องอัจโชหรังคือการกลืนกินเข้าไป เป็นเสียว่า ภิกษุณีเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของ อาบัติก็จะลดลงมานะครับมาตุคามเป็นอนุปสัมบันอันนี้สำคัญตรงนะอันนี้เป็นติกะนะ ถ้าเข้าไปเข้าใจผิดเข้าใจถูกก็เป็นนะครับข้อนี้ถ้าเขาเป็นภิกษุณี แต่ภิกษุณีบวชไปเดี๋ยวก็เหลือทุกกฎ เป็นอาบัติทุกกฎ สามเณรีสั่งการสิกขมนาไม่เป็นนะครับ มิตรใดเขาไม่ได้ถวายหรอกก็เป็นของญาติเขาถวายอยู่แล้วไม่เป็นนะครับจงเขาถวายอยู่แล้วภิกษุณีมาพูดทีหลังอย่างเงี้ยไม่เป็นเหมือนกันอยู่ในนาบัติ บงการ ก็คือมาจัดแจงถวายรูปนี้รูปนี้นะครับมีองค์ห้าด้วยกันโภชนะห้า อย่างใดหนึ่งก็แล้วแต่นะครับเป็นข้าวขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อ สำคัญไม่ห้ามเป็นกัน ข้อสามเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับไปรับอาหารในตระกูล เสขสมุติ ตระกูลนี้ก็มีศรัทธามากศรัทธามากแต่ว่า คนโภคทรัพย์มีน้อย เราเป็นอริยบุคคล มีเท่าไหร่ก็คงถวายหมดนะไม่มีเหลือ และแถมห้ามก็ไม่ได้ว่านะพอห้ามแล้วใจเขาก็ไม่ดีใจไม่อิ่มในทาน งั้นเพื่อรักษาตระกูลอย่างนี้เอาไว้พระผู้มีพระแก้วก็อนุญาตให้ สมมุติ ให้เป็นเสกขสมมุติจากนั้นเวลาที่จะไปรับต้องกำหนดพระไปได้กี่รูปกี่รูปนะครับตามกำลังของเขา แต่ก็มีอนาบัติอยู่นะครับเขานิมนต์เองภิกษุอาพาธอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ อาพาธ ท่านภิกษาจากภิกษุอื่นที่ไปรับนิมนต์นี่ก็ได้ไม่มีอาบัติ อามิตรก็นำออกมาจากเรือนแล้ว ก็ไม่เป็นไรแสดงว่าที่จะเป็นก็คือว่าอยู่ในเรือนไปรับในเรือนนะครับข้างนอกเรือนไม่เป็นแล้ว ก็ไปทำงานต่างๆองค์อาบัติสำคัญว่าเขาได้สมมตินะครับจาก สงฆ์แล้ว แล้วเขาไม่นิมนต์ไว้ก่อน ภิกษุไม่ป่วยไข้เข้าไปในเรือนเข้าไปล้ำอุปจาระเรือนเข้าไป แต่ถ้าหากว่าในเรือนนั้นมีนิจภัตเป็นต้นมีอะไรบ้างหลากหลายนะนิจภัตนะ นิจภัตใช่ไหมครับเหมือนข้อนู้นเลยนะข้อที่เราผ่านในวันนี้นะ นิจภัตสลากภัต นะ อุโปสถิกภัต ปฏิปฏิกภัตนะครับ ปักขิภัตด้วยนะโปสถิกภัตภัตพวกนี้ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเขาประจำถวายประจำ ข้อสี่ครับข้อสี่นี้อะไรครับอยู่ในเสนาสนะป่าหน้าหวัดระแวงมีภัยเฉพาะหน้ามีพวกโจรมาซุ่มซ่อนอยู่ นี่ แล้วก็มีการปล้นกันจี้กัน มีการฆ่ากันนะครับอย่างนี้ ได้เสนาสนะป่าตามองค์ก็คือว่าห้าร้อยชุตนูที่ออกไปจากบ้าน จะเข้าองค์นี้แล้วเวลาที่ญาติโยมจะมา ถวายอาหารต้องแจ้งก่อน เนี่ยพระก็ต้องแจ้งโยมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อแจ้งแล้วพระก็ต้องไปบอกโจรด้วยลักษณะนี้นะถ้ามีโจรอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้ท่านหลบไปก่อนอย่ามา อนาบัติก็เกี่ยวกับเรื่องว่าจะมีได้เนี่ย รับของ ได้แจ้งก่อนแล้ว เป็นผู้อาพาธไม่เป็นไรครับ ขาตนียะโภชนียะที่เขาแจ้งไว้ก่อนไม่เป็นไรฉันสิ่งของที่เป็นเด่นของภิกษุอาพาธก็ไม่เป็นไรรับสิ่งของรับประเคนมาแต่นอกวัดไม่เป็นไรต้องรับในวัดจึงจะเป็นข้อนี้นะ ไปรับในเขตวัดฉันรากไม้เปลือกไม้ใบไม้ดอกไม้ผลไม้ไม่เป็นกัน ฉันยามกาลิกสัตถากาลิกยาวชีวิกไม่เป็นองค์อาบัติจะมีอยู่ว่าเสนาสนะเนี่ยเกี่ยวกับว่าเสนาสนะนั้นมันได้ที่นะครับห้าร้อยชิตโนจากเขตบ้าน แล้วก็มีพวกโจรซุ่มซ่อนอยู่ มีการปล้นการชิงการฆ่ากัน อาหารที่ เกิดขึ้นในที่นั้นก็คือเป็นยาวกาลิกเหมือนกันข้าวขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในที่นั้น ต้องเกิดที่นั้นด้วยนะครับ อคิลานตาคือไม่ได้เป็นผู้อาพาธ สำคัญเหมือนกันไม่ได้ ฉันของเหลือจากภิกษุอาพาธไม่ได้แจ้งไว้ก่อน รับประเคนในอารามสำคัญถ้ารับประเคนนอกอารามไม่เป็น และมีการคืนกินปรับตรงนี้นะครับการคืนกิน สิกขาบทตรงนี้พูดไปแล้ว เวลาเหลืออยู่แต่ว่าตรงนี้ก็สุขนะครับ ถึงตรงนี้แหละวันนี้นะ ในข้อนี้เนี่ย บอกแจ้งสันธมิกทั้งห้ารูปใดรูปหนึ่งคือขาตนียะโภชนียะที่เขาส่งสันธมิกห้ารูปนะธรรมิกทั้งห้าเนี่ยรูปใดรูปหนึ่งไปบอก ไม่ใช่ห้ารูปนะครับ ภิกขุภิกขุณีสิกขมนาสามเณรสามเณรดีใครก็ได้ทั้งห้ารูป พวกเขาจะนำขาตนียะโภชนียะมาถวายดังนี้ ก็ไม่ไม่ชื่อว่าเป็นอันเขาบอกให้รู้เอออย่างนี้นะถ้าส่งมา ท่านบอกว่าบอกแจ้งแก่สามิทั้งห้ารูปใดรูปหนึ่งเมื่อ คือขาแม้ขาตนียะโภชนะที่เขาส่งสาธรรมิกห้ารูปใดรูปหนึ่งมาบอกให้รู้ พวกเขาจะนำขาตนียะโภชนะมาก็ชื่อไม่ชื่อว่าบอกแสดงว่าเขาต้องมาเองนะ นะครับฝากมาไม่ได้ตรงนี้ อืม ต้องมาเองอาราม อารามังอาราหมู่ปจารังทปิตวาเว้นในอารามอุปจาระของอารามก็ ต้องเว้นด้วยนะอารามแล้วก็อุปจาระอาราม อันขาตนียะโภชนียะที่เขา พบภิกษุผู้อยู่ ออกไปนอกอุปจาระในระหว่างบอกให้รู้ก็ตาม บอกแก่ภิกษุผู้ยังมายังบ้านให้รู้ก็ตามเว้น อารามคือเสนาสนะป่าและอุปจาระแห่งอาราม คือเสนาสนะป่านั้นเสียพึงทราบว่าไม่เป็นอันบอกให้รู้เหมือนกัน แล้วมาบอกก็ต้องมาบอกในอารามเหมือนกันนะครับ อืมต้องบอกในอารามสเจสาสังกังโหติสาสังกันติอาจิคิตาปังถ้าเป็นสถานที่ที่น่าหวาดระแวงก็จงบอกว่าเป็นสถานที่ที่น่าหวาดระแวงบอกเขาตามตรงนะครับสาสังกังหรือว่า สัพปติพยังมีไปใช้ว่าหน้าฆ่ากันแล้วแล้วแต่ว่าถ้ามันไม่มีการยังไม่ปล้นอะไรแต่มีโจรอยู่ก็บอกว่าน่าหวาดระแวง ตามนั้น เพราะเหตุใดก็บอกว่า นี่ ที่ต้องบอกก็เพื่อต้องเปลื้องคำว่าพวกโจรอยู่ในวัดภิกษุทั้งหลายไม่ยอมบอกให้เขา ให้เธอได้ทราบนะครับให้เราได้ทราบต้องบอกด้วยนะ ภิกษุต้องบอกก็เพื่อต้องเปลื้องคำว่าพวกโจรอยู่ในวัด ไม่ยอมบอกเลยนะมีโจรอยู่อ่ะนี่ต้องบอกอย่างนี้ แล้วข้อว่าโจราวัตบามนุสสาอิทูปจรันติ พวกโจรภิกษุก็ต้องบอกด้วยเช่นกันบอกว่ามนุษย์กำลังจะมา มายังฐานที่นี้ภิกษุทั้งหลายต้องบอกกับพวกโจรด้วยเพราะอะไรเพราะ ต้องบอกด้วยเพื่อเปลื้องคำว่าภิกษุทั้งหลายใช้พวกอุปถากของตนมาจับเราน่าถ้ามีเรื่องขึ้นมาพระจะไม่โดนโจรเล่นงาน <laughs> หรือไม่ก็เขามาโจทย์คือต้องบอกทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่เป็นนกสองหัวไม่ใช่นะแต่ภิกษุครบหมดเนี่ย คือไม่ให้เขาเดือดร้อนทั้งสองฝ่ายก็เปลื้องด้วยนะครับ โจรก็พระก็ไม่ได้ทำอะไรให้โจรเดือดร้อนนะ เพราะโจรก็มาอยู่ในที่อยู่ของพระนะ เข้ามาซุ่มมาซ่อนแถวบริเวณพระอยู่หรืออาจจะอยู่ก่อนก็ได้แต่อยู่ด้วยกันได้อะ แต่ถึงอย่างนี้ก็ต้องปกป้องทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่าย ที่ทายกคิดจะมาถวายทานด้วยทั้งฝ่ายโจรด้วยคือไม่มีภัยกับใครนะภิกษุเนี่ย บอกตามนี้นะครับบอกแค่นี้แหละเขาจะมาแล้วหลบไปจริงๆแล้วก็จะเป็นไปได้ก็ ถ้าเขาฟังนะฟังเทศกับเทศในฟังเลิกเป็นโจรซะเดี๋ยวคงจะยากเหมือนกันแหละนะ <laughs> แต่คนเราไม่ได้มีใจ มันจะเป็นชั่วทั้งหมดแหละครับ มันก็มีดีมีไม่ดีตั้งโอกาส ให้โอกาส ต่อมายาคุยาปฏิสังวิธิเตตัสสะตัสสาปริวาโรอาหริยติ เมื่อเขาแจ้งเกี่ยวกับข้าวยาคูเอา บริวารของข้าวยาคูนั้นมาด้วยคือพวกชาวบ้านบอกให้รู้เฉพาะยาคูแล้วก็นำสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาด้วย เราอย่างนี้ว่าจะมีประโยชน์อะไรด้วยข้าวยาคูล้วนๆที่พวกเราถวายพวกเราจัก ทำแม้ขนมและข้าวสวยเป็นต้นให้เป็นบริวารของข้าวยาคูแล้วถวายทุกอย่าง เป็นอันเขาให้รู้แล้วทั้งนั้นก็ได้เหมือนกัน และสุดท้ายว่าเตภัตเตนะ ปฏิสังวิธิเตแจ้งเกี่ยวกับเรื่อง กับ เกี่ยวกับพัด ข้าวสวยมีในเหมือนกันแม้พวกตระกูล อื่นได้ยินว่าตระกูลชื่อโน้นทำการบอกให้รู้แล้ว กำลังถือเอาขาธนียะเป็นต้นมาอยู่เนี่ย จึงนำเอาไตรยธรรมของตนสมทบเข้ามาอีกอันนี้ก็สมควรเหมือนกันทั้งหมดนี้สมควรนะครับ ในกรณีก็บอกว่าตระกูลทั้งหลายบอกให้รู้เฉพาะข้าวยาคูแล้วนำขนมข้าวสวยมาถวาย ให้ขนมข้าวสวยนั้นก็ควร เอามาเองนะครับ มีข้อกิลานัสสะป่วยไข้แม้ขาธนิยะโภชนิที่เขาไม่ได้บอกให้รู้ก่อน ก็ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้อาพาธถ้าอาพาธแล้วไม่เป็น ปฏิสังวิธิเตวา กิลานัสสวาเสสกัง เมื่อมีการแจ้งไว้ก่อนแล้วเป็นของที่เหลือจากภิกษุอาพาธก็ดีอธิบายว่าขาธนิยะโภชนิยะเขาบอกให้รู้แล้วนำมาถวาย เพื่อประโยชน์แก่ภิกษุรูปหนึ่ง แม้ภิกษุอื่นก็ฉันเป็นเดนของภิกษุนั้นก็ควรเหมือนกัน รูปนี้ก็คือ อาพาธได้เหมือนกันของเหลือ ไม่ใช่เงไม่เหลือแล้วมันเป็นเดนนั่นนะครับอาจจะ บริบูรณ์พอที่จะฉันได้นั่นแหละ กันขาธนียะโภชนียะที่เป็นของที่เขาบอกให้รู้แล้วนำมาถวายเป็นอันมากแก่ภิกษุสี่รูปห้ารูปพวกเธอสาปรารถนาจะถวายแก่ภิกษุรูปอื่น ขาธนียะไม่นั้นก็เป็นเดนของภิกษุผู้รับนิมนต์ไว้เช่นเดียวกันจึงสมควรแก่ภิกษุทุกรูปนั้น รูปอื่นก็ได้แต่บอกแค่รูปนี้รับนิมนต์แค่นี้แต่รูปอื่นที่ไม่รับนิมนต์ก็ฉันได้ปกติก็จะไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ได้ฉันต่อจากองค์นี้ ก็เหมือนกับเราสละอาหารบนโต๊ะตอนเช้าเยอะไหมครับเยอะนะมันก็เหลือเฟือ อย่างนี้แหละ เขาแบ่งแบบนี้ก็จะได้เยอะนะครับ ก็เป็นประโยชน์อยู่ในป่าขนาดนั้นก็ลำบากกันนะ แต่ถ้าว่า ถ้าของฉันนั้นมีเหลือเฟือทีเดียวเก็บไว้ ให้พ้นสันนิธิ อันนี้ต้องมีวิธีการเก็บสละโยมต่างๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นของเราแล้ว ย่อมควรในวันพรุ่งนี้ด้วยแม้ในของที่เป็นเดนที่เขานำมาถวายแก่ ภิกษุอาพาธกรณีนี้เหมือนกันต้องป้องกันตรงนี้เอาไว้นะครับแต่รับประเคนเป็นสันนิธิหรือสละขาดไปอะไรต่างๆไม่เป็นนะครับเพราะเราตัดขาดประเคนแล้วไงทำให้ขาดประเคน แล้วพรุ่งนี้ เราก็ต้องสละนะ โยมประเคนใหม่ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องป้องกัน เกี่ยวกับเรื่องของ สัตว์อะไรต่างๆก็มากินนะครับเสนาสนะป่า ส่วนขาธนียะภุจินะที่เขาไม่ได้บอกให้รู้เลยนำมาถวายภิกษุต้องส่ง ไปยังนอกวัด แล้วให้ ทำเป็นของบอกให้รู้ก่อนแล้วจึงนำเข้ามานี่สำคัญนะ เข้ามาเลยครับก็นี่วิธีการย้อนกลับไปในวัดก่อนเมื่อ หรือพวกภิกษุ ไปรับเอาในระหว่างทางก็ได้ออกไปก่อนไปรับอันนี้ก็ได้ครับเพราะเราไม่ได้รับในวัดไงมันจะเป็นในวัดนะครับ ในการให้บอกในการต่างๆนี่ถ้ารับนอกวัดเอาเข้ามาไม่เป็น นี่นะอนาบัติอยู่ แม้ของใดพวกชาวบ้านเดินผ่านมาท่ามกลาง วัดนำมาถวายหรือพวกพรานป่าเป็นต้นนำมา ถวายจากป่า ของนั้นภิกษุพึงให้เขาทำเป็นของอันเขาบอกให้รู้โดยในเดียวกันโอ้นี่ก็เหมือนกันนะขนาดอยู่ในป่านะในพรานก็ยังเป็นนะครับ นั้น ตัตถชาตกังของกินนั้นเกิดในสถานที่นั้นคืออะไรครับของภิกษุที่เกิดขึ้นในวัดนั้น มีมูลขาตนียะต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบริเวณวัดนะครับอันนี้ไม่เป็นอาบัติอยู่แล้วมันเกิดขึ้นในวัด เหมือนมะละกงมะละกออะไรพวกนี้ใช่ไหมวัดเราอยู่ในวัดเราเพราะเคนก็ได้อันนี้ไม่เป็น ของมันต้องนำมาออกมาจากนอกวัดเข้ามา เราต้องบอกก่อนต้องแจ้ง มีโจรนะโยม อืม อ่าเรานิมนต์แล้วก็บอกเขามีโจรเรานิมนต์อยู่แต่บอกมีโจรด้วยอันตราย อ่าไม่เป็นไรผมมาเองพอบอกว่าจะมาเองก็ไปบอกโจรอ่าเดี๋ยวอุปถากจะมานะคนจะมาแค่นี้นะทั้งสองส่วนนะครับ จบนะครับ สรุปปาติเทสนิยะตอนนี้อุดิฏฐาโขอายิสมันโตนะครับ อ่านพร้อมกัน อุดิฏฐาโขอายสมันโตจตารโรปาติเดสนิยาธัมมา ตัฏฐายสมันเตปุจฉามิกจิตถปริสุทธาดุติยามปิปุจฉามิกจิตถปริสุทธาตติยามปิปุจฉามิกจิตถปริสุทธาปริสุทเทธายสมันโตตัสมาตุนหีเอวะเมตังดารยามิท่านผู้มีอายุทั้งหลายธรรมคือปาติเทสนิยะสี่ข้อข้าพเจ้าได้ยกขึ้นแสดงแล้วในธรรมคือปาติเทสนิยะเหล่านั้นข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สองว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สามว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือ ท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วในธรรมคือปาติเดสนิยะสี่ข้อนี้เพราะฉะนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าขอถือความนิ่งนั้นเป็นมติอย่างนี้ปาติเดสนิยานิธิตาจบปาติเดสนิยะ หมดวดีนะครับ อาบัติที่ชื่อว่าปาติเดสนิยะเนี่ยมันจะแสดงอาบัติพิเศษจากอาบัติอื่นนะครับ ท่านจึงใช้คำนี้น่าติเตียน ปาติเดสนิยะ คำนี้คาไรหังอวุโตธัมมังอาปัชชิง อาสัปปายังปาติเดสนิยังตังปฏิเดเสมีติเนี่ยคำนี้มันจะไม่เหมือนพวกปาจิตตีอาปันโนตังอะไรพวกนี้นะ คำแสดงของท่านจะแสดงต่างหากนะครับ เดี๋ยวว่าแสดงแบบอื่นตกไหมนะครับก็ใช้ได้นะครับไปดูนี่นะครับตรงนี้ไม่เห็นมีนะเดี๋ยว อันนี้เป็นของปาจิตตี ปาติเทสนิยะ นะครับ นี่คำนี้ สิกขาบทเนี่ย อาการที่แสดงปฏิเทสนียะพระวิภาคเจ้าทรงแสดงว่าในสิกขาบทนั่นเองเห็นไหมครับคาไรหังอวุโส ศัพท์นี้ ตั้งแต่นี้มานี่ ครับคาไรหังอวุโสธัมมังอาปัจจิงอสัปปยังปาติเดสนียังตังปฏิเดเสมิ นี่ตั้งแต่นี้นะครับเรียกว่าคำแสดงอาบัติ เวลาต้อง เป็นอาบัติที่ต่างหากนะครับน่าติเตียน นี่สงสัยอะไรไหมครับ ไม่สงสัยอะไรแล้ว นะ ผมพูดว่าเองนะ เรามาดูปาจิตตีก็แล้วกันนะครับ ย้อนไปเลยเนาะ